สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ พามาชมบรรยากาศที่ท่าเรือแหลมฉบังอีกหนึ่งวันนะฮะ วันนี้หลังจากเรือใหญ่ออกจะเป็นเรือเล็กนะครับ เข้ามาเทียบมารับตู้ที่ท่าเรือแหลมฉบัง ขออนุญาตพี่ๆเจ้าของเรือด้วยนะครับ ลำนี้เป็นเลิฟจิสติกสาม เข้ามารับ ตู้นะฮะ เอาไปส่งยังท่าเรือกรุงเทพนะครับ เดี๋ยววันนี้มีข้าวต่ออีก เท่าไหร่เนี่ย สามลำ ลำนี้เป็นลำแรกนะฮะเดี๋ยวมีอีกสองลำ ออกเสร็จก็ เข้ามาต่อคิวเลยนะครับ ตู้ ซิงเกิลครับ โหลดซิงเกิล ขึ้นเรือครับ ก่อนหน้านี้จับคู่ twin ไว้ก่อน ลำนี้จบไปแล้วนะครับ เดี๋ยว คาดว่าน่าจะเตรียม ออกหรือเปล่าครับ <laughs> ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ ถ้ารอน้ำนี่คงไม่ใช่อะฮะเนี่ยระดับ น้ำหนักตู้คงรับไปเต็มแล้วครับ เก็บบูมเก็บอะไรเรียบร้อยฮะ บรรยากาศที่ท่าเรือแหลมฉบังครับ เลิฟจิสติก กว้างอยู่เหมือนกันนะลำนี้ เรือชายฝั่ง น่าจะเกือบเกือบร้อยแล้วฮะรับไป หกสิบเจ็ดสิบกว่าใบ ลุ้นดูว่าไอ้ก้อนนี้จะตกหรือเปล่า นะครับมืดครึ้มมาเลย